นี่
โอ้
นั่น สมกับข้าวเปลือกแล้วบัดนี้
ครับสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่หนองลีอีกแล้วเนาะ วันนี้ก็ มาเห็นเพิ่นโอบเตา หรือว่าเฮ็ดเตาเนาะกำลัง ก็เลยมาเบิ่งแม่มาเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดเตาเนาะ บ่าวซอง อัน โบ้4 ล้าน4 ล้านวิว ช่างโบ้4 ล้านวิว มาเห็นเพิ่นแก้เสือใส่เลยเนาะเพิ่นโอบเตาเนาะ
ถามเพิ่นได้ไหม4 ล้านเวว4 ล้าน
สงสิแล้วไว้เนาะ
น่ะ มันบ่ได้เป็นปัญหายากเตา
ป้าเบิ่งไหนของเพิ่นเฮ็ด โอบแล้วนี่จูดแล้วบ่
จูดเลยทดสอบเบิ่ง
โอ้มันใหม่ไว้มันสิบ่ยุบลงเลยบ่
จูดน้อยหนึ่งบ่จูดหลาย
บ่
จูดค่อยดิน
ใครอยู่ใหม่อันนี้มันใหญ่
ค่อยดินมันหมาดมันพอ
กะว่าสิได้จักกระสอบบ่ซอง
ประมาณ30
โอ้โถ เอาโพดแท้กระสอบน้อยแล้วเนาะกระสอบปูน
กระสอบกระแลมบ่30สอบ
30เพิ่นว่า
คิดว่าเดี๋ยวบ่ซอกเขาเลย
เลิกได้นี่เนาะคุณครูนี่จักเม็ดหนึ่งไงเนาะคือว่าเนาะ
ประมาณนั้นแหละแม่หนึ่ง
ซามาส่องเบิ่งคือว่าเลิกเติบหนึง
แม่ป่าย โอ้ปีแม่ละยุเขาอ่ะมันบ่รู้ดอก ดอก
โอ้อยู่นี่เหนียวคัก
เนี่ยวางอย่ายุ่งเขาได้จะยุ่งแห้งนะ โอ้ ตรงลุกเข้ามาข้างใน ถ้าคุณเกิดเจ้าเฮ็ดอยู่ไอ้ไก่บ้าน เนี่ยเด้อ
เฮ็ดแต่ หน้าถ้าพอแล้วก็เฮ็ด จูดอยู่บ่ตาก็ไปจูดเอาถ่านอยู่
เฮ็ดแบบข่อยอยู่วะ คือสิมีไปเฮ็ดแบบข่อยทำไมเบิ่งเนี่ย
เออ กะสูงเพิ่นบ่ได้ขุดเลิกเนาะ ขุดประมาณ40เซนหนึ่งหรือ50เซนนี่แหละ
ประหยัดดินโอบมัน
เออ มันหนักหน่วยมันหนักสูง
ไม่ข่อยก็บ่ได้ใส่เต็ม ใช่น่าจะ โอ้
ประมาณจักมือนี่ติดนี่จูดนี่
จูดสองมือให้ติด
สองมือติดเนาะ จูดลายมือบ่ติดนี่ ไหม้เบิดเลยเนาะฟืนเนาะ
มันกำหนดให้สองมือ
<laughs>
<coughs> ถ้าสองมือบ่ติดแล้วคือมันกูด
เออ
มันสิบ่ติดเลยเด้อบัด
แม่นเนาะ
นอกจากได้จอแล้วเอาปืนลงใหม่ ตีก็แล้วนะโอ้ ลูกทุ่มพั่มบ่ นั่งก่อนไปใส่ เขียนใดมาก
เลือดบ่ ไปนอนอยู่ตัวนึง
รู้บ่ นี่
ในขั้นตอนนวดดินเนาะ
แข็งไหม ตัวนี้มันแบบ
เลิกพอสมควร
เออได้อยู่อ่อน
เตาเพิ่น
ปล่อยทุก
ขนาดบ่อนดังไฟขุดใหม่บ่นี่นะบ่อนดังมันนี่
ไม่ มันรู้ตัวก่อนมัน เก่ามันรู้ สบายดีพี่น้อง
อีกกันบาทจังบาท ว่ายูทูบเบอร์
โอ้โหเลย
เอ้า
น้อยละ ว่าค่อยมันบ่อยากคักเลย คนเขามาแบบกระแทกว่าแบบ
สบายดีพี่น้อง FC ทุกคนตอนนี้กลับมาพบกับยุทธบ้า
สูตรใหม่
โอ้ เออบ่ซั่นแหละเนาะคือสิแล้วไว อ๋อโธ่ พูน สวดเป๊ะสวดเป๊ะใส่เลยพวกนี้ ว้าง่ายอีหลีนี่เฮ็ดเตาแบบนี้กัน อ่ะ
ง่าย
ดูแล้วไวแล้วเดี๋ยวนี้หั่น
ในมือใหญ่เนาะสวย
เออว่าแต่ที่เฮ็ดแต่เหิงกันแล้วแล้วฮะ
ได้หักซอง
ลบเพิ่นก่อนจักหน่อยก่อน อ๋อโธ่
นี่คือสดเด็ด
ง่ายขนาด มันคือเป็นกระปูดกระปีดปะนังขี่กันคากแท้นี่
ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วบ่
มันแรกก็รอแล้วเลยนี่
อันนั้นเพิ่นยังลูกๆกับคำอยู่จักยามใดอันนี้สิแล้ว
มาจี้ใส่ตัวนี้ได้ดินมันยังขาดอยู่นะ
เป๊ะพวกนี้ผมเฮ็ดป่าโธ่ ย่างมาได้ไม้ทับได้ล้มได้
โน่ บ่ออก ได้ก็บ่ดัง ให้ดับ
ไฟดับไฟดับ
ออกแล้ว
ขึ้นมา
เอาบ่ เอาไปเลย
ใช่แล้ว
เพิ่นขุดลึก ก็ได้โอบน้อยเนาะ ขุดตื้นก็ได้โอบหลาย
ไปที่ได้
แบบผู้จัดการส่วนตัวเพิ่น
เพิ่นว่าขาย กองเบียร์หากองได้เงินผู้ละพันเฉย น้องเอาไปโก้ไปซื้อ
นะโป๊ะใส่เลยนะ
โอ้ลอยอยู่แล้ว
ลอยแล้วบ่ โอ้ลอยแล้วเพิ่นว่าบานนี่ สายา4ล้านวิวได้ ช่างโบ้4ล้านวิว ใส่ยาเพิ่น
ครับโบ้แม่นั่นนะเขาจะได้500,000ก็บ่ให้เขา
ขายยังไง
แล้วเขามาเบิ่งว่าเนี่ยเขาจานว่าวแน่ว่าซั่น
บอกเขามาเอาแม่ตัวน้อยฮะ
50,000นี่
ตัวน้อยนี่แหละว่าแม่ตัวหนึ่งมาไหม
เพิ่นกำลังเฮ็ดให้มัน
600,000
เพิ่นกำลังเฮ็ดให้มันเพียงๆกันเนาะเอามือลูบๆ
โต500,000นั่นน่ะ โตมันจะขายเขา500,000วันนี่หรอบ่
ขายแล้ว ขายแล้ว600,000 ตัวน้อยมัน500,000
ตัวเขาขายแหละ
นี่ยังขายแบะ
เขาว่าจานแม่คอตำนองเจ้าให้แน่เขาอ่ะ
นี่ครับ
เจ้าก็มากินน้ำกันอยู่นี่แล้วปีใหม่ น้ำกันนี่เขาบอกจานนะ เขาอ่านว่า
ไม่ยอมมึง
เขาจะได้นะ
โอ้เริ่มสีงามเลยเนาะบัดนี้
จะได้ตัว500,000นะครับรถแน่จะหาพันเขาว่า ตัว550,000นี่ตัวว่า
ยังอยู่ตัวน้อยมาได้ไหม500,000นะบ่ต้องโหลดบ่ต้องเหล็กดอก อันนี้ยังมาโต
บ่แม่นตัวเมื่อวานนี่บ่ล่ะ
มันก็น้อยกว่าตัวว่านนี่แล้ว
เขาก็บ่เอาเลยเนาะ
เอามันก็บ่ได้แล้วขายแล้ว <laughs> มันไปซื้อตอนเขา700,000
ติดต่อได้สอบหนึ่ง30,000 กีบพี่น้องบ่หลาย งานทาสงานถนนนั่น ปีนี้วิธีมาติดต่อได้เด้อ บ่าว จานแม็กมานี่สุภสิทธิ์ Channel เด้อติดต่อถาม
ปั้นคือเป็นหัว
ได้เด้อ
คนเลยสิเฮ็ดคือสูบกอกยานะคือเฮ็ดคือเขาเฮ็ดนะ
ฮะ
คือว่าคักแท้
มาแล้วมือเปื้อนว่า เออแม่นละ
เพื่อนจะมาจับพี่เนาะต่อ
มาเราลิ้นโทรศัพท์ร้านมันก็เสลอละพวกนี้
พอหำมัน เอาละวะ
มาแล้ว พวกนี้ลิ้นโทรศัพท์ร้านมันก็เสลอละ
ประมาณขวดแก้วนะพอ
ผู้เพิ่นบ่ลิ้นโทรศัพท์มันมี เพจมีไลน์
เป็นโลกไอ้เหี้ยสิลงมาอีกซะ
ลิ้นเลขเพิ่นนะ ผิดมาเอ้ย
มันหยุดลงซะ
กินก้อยปลาหลายกะญาติ บัดก้อยแล้วจะแซ่บขนาดเพิ่นว่านะ เขาขาดว่าเป็นตัวกินคือบ่ญาติเขา
อ่ะขวดแก้วเขาไปใส่
ลงแล้วบ่จัก
บ่ ว่าขวดพวกบ่ได้เอาลงนะ
ผู้
เอาน้ำมาให้มานะ
บ่ไปบ่ยิงหนูน่ะ
ใช้เวลาบ่ฮอดชั่วโมงเนาะสิแล้วแล้ว โอ้แล้วแล้ว
โอ้โห
ไวขนาด
กวนมันถูกประมาณนั้น
ก็ได้มันกระจูดแล้วนี่
กวนก็ถูกพอจะ
เพิ่นเฮ็ดขายเด้สอบละ30,000 กีบ 30,000 กีบนี่ ก็เป็นเงินไทยจักสิเท่าไหร่เนาะ กับ20 บาทก็10,000เนาะ60 บาทคันได้เนาะบ่ฮอดซ้ำ บ่ฮอด60 บาทซ้ำ
บาท40,000
บ่ฮอด60 บาทซ้ำนะ40 ปลายบาท
เฮ็ดจังซี่ โอ้แล้วบักอันนี้
กระสอบก็มันบ่ได้ใหญ่ดอกในสอบน้อยๆหนึ่งเนี่ยประมาณ
วิ่งเข้ามาแล้วพุ่น
เท่ากับกระสอบปูน
ดึก ที่ดินน่ะแล้วบักอันนี้
ซีเมนต์นั่นแหละ
มาเป็นอันนี้เนี่ย
ประมาณนั้นประมาณส่ำนั้นแหละ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกมันแล้วแล้วมึงสิมาโอนหยัง
เนาะกำลังเถียงกับลูกชายเพิ่น
อย่ามาใกล้เด้อ
ช่างโบ้4 ล้านวิว กับบ่อซอง เนาะ บ่อซองหนองลี คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบถ้าเพิ่นได้หลายสอบเด้อ บัดเพิ่นควัดเพิ่นเลยสิมาเบิ่งเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นสิได้จักสอบสำหรับเตาด้วยนี้เนาะ โอเคเนาะพบกันใหม่คลิปใหม่เนาะอันนี้เป็นคลิปเป็นแบบวิธี อันบ้านๆแบบชาวบ้านเนาะ การ ดำรงชีวิตการหาเงินหาทองแบบว่าบ้านๆเฮาบัดอาชีพนี้แหละยึด อาชีพแบบทั่วไปคันบ่เฮ็ดก็บ่มีกิน <coughs> คันบ่หาก็บ่ได้